สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้ออกมาท้องนากันอีกแล้วค่ะ พอปล่อยน้ำเข้านา ลุงก็เลยเอารถพ่วง มาตัดหญ้าตามริมคะนาด้วยค่ะ นู่นตรงนู้นมองไปเป็น ภูเขา นู่นค่ะ ลุงกำลังตัดหญ้าอยู่ ข้าวเราทำได้สามอาทิตย์แล้วค่ะ ข้าวเราลุงตัดหญ้าอยู่ ตอนนี้ก็ใกล้จะเย็นละ วันนี้แดดร้อนมากเลยค่ะกลางวัน โอ้ยพอออกมาท้องนานี่ลมเย็นเย็น เฮ้ยหายใจเต็มปอดหน่อย อากาศดีมากเลยค่ะ อยู่ในท้องนาเรา ลุงก็ตัดหญ้าใหญ่เลย ลุงมาปล่อยน้ำด้วยค่ะปล่อยน้ำเข้านา เนี่ยค่ะข้าว ปล่อยน้ำเข้านาเนี่ย นู่นนกกระยางอยู่ไกลๆนู่น เดี๋ยวพาไปดูนกกระยางกันดีกว่าค่ะ นกกระยาง นู่นภูเขาอยู่นู่นค่ะเพื่อนๆ ตัดหญ้าใหญ่เลย นกกระยางค่ะ เราปล่อยน้ำเข้านาแล้วนกกระยางก็เลยมาบินหา แมลงกินค่ะ นี่ เนี่ยค่ะเราปล่อยน้ำเข้า แล้วเราก็เอาขี้ไก่ มูลสัตว์นะคะมาวางไว้ พอน้ำมันไหล มันก็ อ่าเอาน้ำปุ๋ยเข้าไปด้วยเนาะ วางวางไว้ค่ะ แต่ในข้าวเราก็ใส่ ใส่ไปแล้วค่ะ ครั้งหนึ่งมูลสัตว์ มาดูนกบินกันค่ะเพื่อนๆดู โอ้ นกมันมาบินหาแมลงกัน ลุงก็ตัดหญ้าอยู่ตั้งนู้น ค่ะเราปล่อยน้ำ แล้วเราก็ปุ๋ยมาวางไว้ มันก็ไหลน้ำปุ๋ยผ่านไปด้วยนะคะ เป็นปุ๋ยมูลไก่ค่ะ น้ำ เปิดน้ำจากคลองมันก็ไหลเข้าเลยค่ะ นกมันเลยมาหาอาหารกิน มาดูดอกบัวกันดีกว่าค่ะเนี่ย เขาทำนาบัวไว้กับนาข้าว เวลาก่อนวันพระเขาก็มาเด็ด ไปขายใครที่มีนา ก็ทำได้เนาะเนี่ยค่ะ ทำรวมไปกับข้าว มีดอกบัว สีชมพู กับบัวขาว ขายดีเนาะวันพระ ก่อนวันพระจะขายดีนู่นก็ไถนาอยู่นู่น รถไถจอดละ นกกระยางเต็มเลย เนี่ยค่ะนาบัว เพื่อนๆดูสิคะ วิวธรรมชาติไหม ขนำ อยู่ตรงนู้นภูเขา มีท้องนา ตรงนู้นขนำที่บ้านแม่ตะวันนะคะ เนี่ยค่ะลุงตัดหญ้าอยู่นู่น ไกลมากเลย อืม ดูนกกระยางก็บินกันอยู่ หากิน สัตว์อยู่กัน สัตว์พวกแมลง นู่นค่ะ โอ้ยภูเขาสวยนะ สวยมากเลย ธรรมชาติ อืม สวยมากเลยค่ะข้าวเขียวๆเนาะ โอ้ ดูนกกระยางค่ะเนี่ย โอ้รถไถจอดละ นกกระยางเต็มเลย มาหาอาหารกันเนาะ นู่น โอ้ภูเขา ลูกกันยาวๆมายืนดูตรงนี้ ลุงก็ตัดหญ้าอยู่นู่นค่ะ ธรรมชาติสวยไหมคะ วันนี้แม่ตะวันพามาเที่ยวท้องนา พามาดูธรรมชาติเนาะ คนที่อยู่ในเมือง ตอนนี้ไม่ค่อยได้ออกไหนเลย อืม เนี่ยค่ะ บางคนก็คิดถึงบ้านเนาะ ไม่ได้มาเที่ยวบ้าน ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ